สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชิดาครับ
ชื่อเชนครับ
โสดหรือว่ามีคู่แล้ว
ลองเดา
น่ารักขนาดเนี้ยใครจะปล่อยให้โสด
ใช่ ปล่อยให้โสด
ใช่ ปล่อยให้ เรามีสเปคในใจไหมคะ
อยู่ด้วยแล้ว happy ครับผม
อ่า
จริงๆ สเปคก็ไม่ได้สูงมากก็แค่
ก็แค่
หล่อรวยสูง180ขาวตี๋แพทย์หมอจุฬา
ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะ เรามีคำถามมาให้เล่นแต่ว่าคำถามมันจะเป็นแบบสุ่มหมุนวงล้อได้เลยใช่ ถ้าเกิดว่าเรามีแฟน เราจะให้ความสำคัญกับระยะยาว หรือเราอ่ะจะดูปัจจุบันเราเป็นสายไหนคะ
รู้สึกว่าผมจะเป็นสายปัจจุบัน ปัจจุบันมันก็สำคัญบางทีพรุ่งนี้แผนเราอาจจะเปลี่ยนหรืออะไรเงี้ยวันข้างหน้าที่แบบไม่แน่นอนเลยว่าเป็นปัจจุบันที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆดีกว่า
อ่า เราเป็นคนที่ชอบขับรถ หรือว่าเวลาที่อยู่บนรถเราจะเป็นสายนั่งและดู GPS
เป็นสายนั่งแล้วก็ดู GPS
หลงไหมแค่นี้
ก็แอบมีบ้าง
ก็แอบมีบ้างประมาณหนึ่ง แต่ว่าขอเป็นคนนั่งดีกว่า
ถูกครับ
เปิดวาร์ปนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ Shanerler นะครับ SHANERLER ครับ
cos_dando ครับ
สำหรับเกม PUBG Mobile ของเรานะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดถึงเกมที่เป็นแบบ Battle Royale เนี่ย ก็ต้อง PUBG Mobile ถูกปะ
ถูก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย